สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมกับ CMGUY ครับผมนี่กับการ Anime Reaction เรื่องยูโจเซกิ 6.5 ครับผมก็ มีคนถามว่าเฮ้ย 6.5 มีได้ไงฮะ ต้องขออภัยครับเพราะเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วผมไม่ถ่าย 6.5 ครับเนื่องจากกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไหม 6.5 เพราะว่ามันแค่เรื่องรวมทั้งหมดของตั้งแต่ตอนที่2ถึงตอนที่ 6 <coughs> คือเรื่องเอามาเล่าใหม่ว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเกิดจากอะไรตัวการนี้ตัวการนี้ใช่มันแค่เรื่องรวมทั้งหมด5ตอนมารวมกันนะฮะ โอเคแล้วก็ 6.5 นี้ผมจะถ่าย ต่อตอนที่7เลยครับผมจะตั้งถ่ายต่อเลยแหละ ห้าสภาพผมไม่ไหวนะตอนจากว่าผมไม่สบายถ้าไม่ไหวผมก็จะหยุดถ่ายแล้วไว้ถ่ายพรุ่งนี้เลย แล้วคลิปนี้ก็จะลงตอนเช้า <coughs> สภาพผมตอนนี้ป่วยมากครับ อาจารย์คลิปนี้ 6.5 นี้ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรหรอกครับขออภัยจริงครับ เอาใหม่ครับถ้าเสียงไม่ตรงคลิปขออภัยจะดีเลยมานิดนึงครับผมว่ากล้องภาพเบลอขออภัยนะครับ ผมมั่นใจว่ากล้องภาพจะเบลอ ภาพไม่เสียเวลาดูกันเลยครับผมช่วงนี้ไม่สบายมากครับเพราะฉะนั้นเห็นแค่คลิปหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าไม่สบายผมพูดแล้วในคลิป 6.5 นะ โอเคเราตอนที่7จะมาเลยพรุ่งนี้ ตอนพฤหัสแล้ว <coughs> มาครับผม ไปเลยผมลบอะไรก่อน โอเคครับ พูดเริ่ม X รู้สึกต้องสู้คนทั้งโลกอ่ะ นั่นเป็นเรื่องของเขาทั้งหมดอ๋อ ทำไมล่ะ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นอ่ะ โถ่เว้ย ทุกอย่างมันผิดพลาดไปแล้ว ใช่ มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น 6.5 <coughs> ครับรายงานสงครามครับผม ไอเนี่ยไซที่ทำว่ามันก็ชื่อตอนใหม่อะนะ รายงานสงครามไว้2013โตเกียวครับตอนนี้ตอนที่2ผมจะไม่พูดเลยนะ <coughs> อือฮึ อ๋อหัวหน้าจะกลายเป็นหัวหน้าแผนกครับผม หมดอายุปี21ฮะ ปีนี้เพิ่ง2017เนาะ โอเคตอนนี้ ที่คุยกับพระเจ้านะครับผมคุณเริ่ม X นะฮะเกิดอะไรขึ้น เห็นได้ชัดว่าคุณนักความสัจจะผมคิดอะไรพวกนี้เราจะคุยได้ต่อนะแต่ไม่ได้เป็นแนวทางหรือความศรัทธาให้แก่ผู้สร้างครับผม ผู้สร้างเหรอ ผมต้องขอโทษที่ผมพูดสิ่งนี้นะแต่ปฏิเสธการมีเขาอยู่พระเจ้าจากเหตุผลและผล ขอโทษฮะ ในโลกวิทยาการต่างๆก้าวหน้าแล้วน่ะนะ จะมีความศรัทธา ไม่แค่พูดแอบที่อยู่ในที่แคบและยึดติดกับใครบางคนเท่านั้นแหละ หรือก็คือถ้าฉันทำให้คุณเข้าสู่ช่องแคบคุณก็จะพูดถึงความศรัทธาของคุณจะราจะปลุกขึ้นมาเฮ้ยใจเย็นก่อนครับ พยายามชีวิตจะอยู่นานที่สุด ถ้าคุณตายอีกครั้ง จะไม่มีทางกลับมาเป็นชาติเกิดเป็นครั้งที่สอง นะครับผม คือห้ามไปโลกสงครามนะโลกของทาเนียนี่เองครับผมครับผมอธิบายง่ายเนาะ แล้วก็ตัดเข้ายูโจเซกิเซนออฟ คัมเดอะอีวิลนะครับผมและผลจากการกระทำอะไรสัญญาผู้ริเริ่มเอเชียปี1993ครับผม ฉันถูกทอดทิ้งในแม่ชียาจกอีกโลกหนึ่ง นี่เด็กฮะ และประเทศก็เข้าสู่สงครามอันบ้าคลั่งนะ <coughs> ในช่วงเวลาสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนยากจนสาวน้อยที่ไม่มีอำนาจจะอยู่รอดได้ ไปขายตัวครับทุยแต่โลกนี้มีอำนาจของเวทมนต์อยู่ <coughs> ในทดสอบทางกายภาพที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เวทมนต์ของฉันก็ตื่นขึ้น อ๋อมีเวทมนต์นะฮะกินเท่าขานเมื่อมีสามารถทำวิธีเศษอยู่เสมอละ ทานเงียโดยการเซฟไปแล้วครับ เดเกเรเซฟเลยเนี่ยฉันบอกว่าจะถูกเกณฑ์ในสักวันหนึ่ง มันทำให้สูงมากกว่าเป็นอาสาสมัคร และขึ้นสู่เส้นทางการเป็นมืออาชีพ ยิ้มสบายใจเลยฮะ อย่างนี้เราทหารทั้งหลายยินดีต้อนรับสู่อนกทหารจักรพรรดิเป็นแค่แชมป์จอมปลอม และในเวลาหนึ่งในน้อยหนึ่งปีฉันได้รับมอบหมายเป็นฝึกนักเรียนชั้นปีที่สอง <coughs> ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรพวกสมัยอย่างแกหรอก แต่อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วกันนะเซซโบครับผมไอเด็กเหลือขอฮะเนี่ยตอนนี้ฮะตอนที่3แล้ว ตอนที่2นี่วันลืมไปอันนี้ตอน2ครับมันก็คงมีปัญหาบ้างนะแต่หลังจากนั้นฉันก็เสร็จการฝึกอบรม สิ่งที่ขาดไปก็คือการจบก่อนที่จะจบหลักสูตรการฝึกอบรมของฉันในตอนเหนือ แต่มันมีบางอย่างที่ฉันได้เรียนรู้ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เสมอบนโลกใบนี้ไงนะ อ๋อ รายงานโอ้โหตะบูบนเวทนะผม ไม่มีข้อรู้เขียนเลยเหรอขออนุญาตออกจากสนามรบทันทีน่าเสียดายคงอนุญาตไม่ได้หรอก ต้องสตัวไว้ เอาว่ะ ครับผม โอ้นึกไงโอ้อยากเจอรอยยิ้มของทาเนียว่ะเสียดายว่ะ ไอรอยยิ้มตอนที่สองแม่งเด็ดขาดสุดละ รอยยิ้มแม่งสุดยอดนี่ไง ได้ตัวแล้ว <laughs> ตาย ไม่ใช่เหรอ โทษ ไอคนนี้นะผม เหมือนต่อสู้มันหนักเลยล่ะ การที่ออกจากสนามรบอ่านนะ บึ้มฮะเรียบร้อยอะนั่นคือหนทางที่ดีสุดในการเอาตัวรอด พระติ Tanya Degurechaff ระหว่างที่ต่อสู้ในประเทศพันธมิตรห้องพยาบาลแย่แล้วครับผมถูกศัตรูเข้าขัดจนเสริมมาถึงไม่คิดว่าพวกเขาจะพึงพอใจมากเลย นี่พวกเขากำลังรักษาฉันสินะ พวกเราขอมอบสัญลักษณ์ปีกสีเงินไว้ให้ ปีกสีเงินนะผม ตบมือเลยฮะ แต่ว่าพวกเขาจะไม่สิ่งที่ในการส่งฉันไปแนวหน้านะ เดี๋ยวสกกลัวแล้วผมสู่วิชาการครับนาทีเดอร์กเซฟเรามีคำสั่งจะบอกคุณมุ่งหน้ามายังหน่วยเสบียง เพื่อทดสอบเทคโนโลยีงั้นเหรอคะ เทคโนโลยีนะผมอันนี้มีอันใหม่นะฮะ เพื่อเราคุณทดสอบเครื่องคำนวณนี้ไม่ดีเครื่องใหม่ <coughs> เข้าใจแล้วค่ะนี่ครับผม มันทำให้มันปลอดภัยขึ้นในการสอบจากด้านหลังแล้วเหรอ ไม่สักนิดไม่มีอะไรในโลกนี้ปลอดภัยหรอกนะ แอนเมียเทพ60 95ผมอัปเกรดไประดับคำนวณทำให้ดีทั้ง4แกนจากการดัดแปลงจากรูปต้นแบบครับผม มันจะใช้พลังเวทอย่างมาก แต่คุณนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ทุกอย่างเป็นปัญหาหมดแล้ว โอเคเถียงกับด็อกเตอร์ครับผม 18,000 เมตรนะฮะ18 กิโลครับผม มาถามอันนี้มันก็ถึงแค่6 กิโลไม่ใช่เหรอ เลขพารามิเตอร์มันถูกยอมรับแล้วแต่วันนั้นมันแค่ทางทฤษฎีนะ เพื่อไม่ฐานมาวิจัยก็นั่นแหละ ตอนนี้เถียงกับด็อกเตอร์ครับผม เรียบร้อยครับระเบิดฮะ มา โอเคครับ <coughs> โถ่เว้ยก็เพราะไอ้เนี่ยแหละมันเป็นข้อบกพร่องในปีศาจแดงกับอิตาลีไงล่ะ เกี่ยวหลังจาก10 ปีฉันก็ได้มาร่วมกับ10 ปีฉันได้ร่วมกับผู้ริเริ่มเอ็กซ์ มันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากเลยนะ เธอไม่ได้พัฒนาความศรัทธาเลยแม้แต่น้อยนะ ผู้ริเริ่มเอ็กซ์ถึงอย่างนั้นทั้งที่ของเธอก็ยอมรับไม่ได้เช่นเคยนะ บางทีฉันควรจะมอบพรได้หน่อยละนะ พรเหรอ นี่ครับผม มุงมิงมากนะปาฏิหาริย์ยังไงล่ะลงตาปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความไม่สังเกตและเข้าความเข้าใจอ่ะเหรอ ความเข้าใจผิดอันทรงเกียรติไง ครับผม ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเหมือนกันนะ โอเคครับผมตอนนี้ <coughs> ในการทดสอบครั้งสุดท้ายของฉัน เขาใช้ฉันอีกแล้วแหละ ร้อยโท พร้อมหรือยังล่ะ โอเคครับ ร้อยโท Tanya ออกตัวน่ะผมไปพูดชื่อลาวครับไม่พูดยาก เดี๋ยวกูเลเซฟอะไรของแม่งเลยแหละโอเคครับผม โอเค ถือว่าจากนี่ครับโปรตึงเริ่มเองครับผม เป็นโอกาสที่ดีใช่ไหม <coughs> เวลาที่วินวอลต่อพระเจ้าน่ะ แกนะแกผู้เริ่ม X นะผมผู้เริ่ม X ครับผมทำรัก X เลย <coughs> โอเคครับ ฉันมีความสุขกับการคำนวณในไม่นี่ของคุณนะมันก็คือปาฏิหาริย์หรือไง ปาฏิหาริย์เหรอมันอะไรเรียกว่ามันกับฉันว่าเป็นปาฏิหาริย์เหรอ ตอนนี้เธอก็ต้องวิงวอนต่อพระเจ้านะ ทุกครั้งที่คุณค่าคำนวณเลยไม่หนีของคุณ ไอ้งามไส้เอ้ย เอาละไปกันเลยแพร่กระจายชื่อของพระเจ้า ครับผมมา ตอนนี้ฮะ ปาฏิหาริย์ของพระเจ้าดีที่สุด สรรเสริญพระเจ้า และกล่าวขาน ชื่อของเขา เลยครับผม CG ฮะ <laughs> แบบไงภาพวาดเลยเนี่ย <coughs> สุดยอด ผมกินชนป่วยสลับกับไอยาธาตุน้ำดำเลยตอนนี้ ร้อยแล้วครับผม จะขายเร็วๆฮะ อันนี้กินยาแล้วก็รักษาตัวอยู่นะฮะ เฮ้ยฉันทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยหรือว่ากำลังวิงวอนมันอยู่เหรออะไรกันเนี่ย โอเคฮะเหมือนจะเปลี่ยนคำแปลนิดนึงครับผม เปลี่ยนไปเยอะเลยว่าเชียร์พระเจ้าไม่อยู่จริง โอเคครับ 6.5 ครับเป็นเลข111-1แล้วก็เลขขีดแล้วเป็นเลข5แล้วผมอันนี้เป็นเลขอันนี้ที่ผมรู้จักอยู่ ในปี 1124แม่น้ำไหลครับผม กับดาบสองคมที่เรียกว่า Enemy 95เป็นสิ่งที่ธรรมดาคนธรรมดาใช้ไม่ได้ <coughs> ทุกอย่างมายังแนวหน้าทางทิศตะวันตกของแม่น้ำไหล โอเคครับผมตอนนี้ จอเว่นเหรอนะครับผม ปืนกลเลยไหม คล้ายๆแลมโบ้นะฮะทำอะไรอยู่บิซ่า ไอ้สองคนนี้ครับผมเราช่วยสนับสนุนอากาศไม่ได้เหรอ โดนระเบิดแล้ว นะฮะไอ้ท่านี้ครับผม พลังระเบิดเลยนะฮะการไล่เพชรระเบิดเหรอ เมื่อไหร่กำลังเสริมจะมาล่ะ <coughs> ก็รอที่205กำลังเดินทางไปไอ้ตอนแรกครับผม กองร้อยผู้บัญชาการเหนือไม่มากเลยนะ เราจะสู้ตัวกองร้อยไม่ได้หรอ มีศัตรูตอนนี้คำสั่งล่าถอยระยะฮะเลยพูดตอนที่3มันคอยนั่นแล้วยังมีโอกาสที่เรายังชนะได้ แต่ฉันคิดว่าคงจะเสียทหารหน้าใหม่ไปอีกเยอะแน่ๆเลยนะ โอเคครับผม เธอต้องสนับสนุนนะ ฉันจะไปข้างหน้าและทำลายทั้ง3กอง ให้ถ่ายสิคำสั่งของซาลามันอะไรนะ สุรานีครับผม <coughs> เหมือนจะเปลี่ยนคำแปลนะก็ขอวิวาต่อพระเจ้า พระเจ้าตัวปกป้องดินแดนแม่ของข้าก็ยังได้อยู่ครับ ผมตอนนี้ผมกำลังโหลดตอนที่7มาแต่ว่าผมจะโหลดของ V2 มาแต่ว่ายังโหลดไม่ได้อะ Google Drive มันเป็นไรไม่รู้เอกสารก็คือร้อยตีโดยการเซฟผมก็เลยโหลดของเวอร์ชันไอ้ V1 มาเวอร์ชันแรกแล้วจากพนักงานก็ไลฟ์เป็นกรณีฉุกเฉินนะฮะ เธอจัดการการสู้ทั้งหมดด้วยตัวของเธอเอง อันนี้พูดถึงตอนแรกครับผมแต่เธอยังคงดำเนินการโจมตีต่อไป อย่างการระเบิดปรมาณูลูกนี้ไม่สุดยอดมากเธอเหมาะที่จะเป็นทหาร โอเคครับ ตอนนี้สี่ สามใช่ไหม แล้วเข้าร่วมกับโรงเรียนทหาร3 ป.3จำได้นี่เป็นครั้งที่สองที่ได้ไปมหาวิทยาลัย เป็นงานง่ายมากเลยการที่ไปเรียนอยู่แนวหลังง่ายล่ะ ตอนที่3ผมจำได้อันนี้ตอน4ฮะฉันนั่งค่ะขออนุญาตค่ะ <coughs> อันนี้ตอน4ครับตอน4จริงๆผมวิจะถามคุณสักหน่อยนะ คุณคิดว่าสงครามนี้จะไปในทิศทางไหนเนี่ยแหละ ฉันคิดว่าสงครามนี้จะกลายเป็นสงครามโลกค่ะอันนี้ที่พูดไว้ตอนที่4นะครับผมถ้าผมจำได้นะขอโทษจริงครับผมจำผิดนะสงครามโลกเหรอ สงครามระดับโลกค่ะน่าสนใจทีเดียวนะ คุณจะจัดการได้ไหม <coughs> ไม่พูดละ เดี๋ยวเป็น มีแผนแล้วงั้นสินะ ให้เป็นพันธมิตรนะฮะ นั่นสินะครับ เขาจะไม่เก่งทางอาสาวุธและมีความคล่องตัวพวกเขาเหมาะสำหรับการไล่ล่าฆ่าศัตรูเลยนะ แต่แง่ชนะคนลดการสูญเสียลงไปได้ เราเชื่อว่าจะเป็นการใช้งานจอมเวทที่ดีที่สุดนะ น่าสนใจ ฉันจะลองคิดดูนะครับผมตอนที่4นะ สำหรับง่ายๆจากจุดจักรพรรดิห้องประชุมที่1ครับผม โอเคจะลงขึ้นไปได้ฮะจะไม่คิดว่าการประชุมจะเป็นการชัดเอาไว้ไงล่ะ โอเคตอนนี้เราจะ4ครับผมขอบคุณมากที่เชิญฉันมาเนี่ยในนี้ เรามาไม่เพื่อยื่นเกี่ยวกับการเรียนจบหลักสูตรของคุณไงล่ะ ร้อยโทโลโกโลเซคุณว่าคุณตั้งใจในฐานะจอมเวทในกองพันใหม่ กองพันทหารเหรอคะ <laughs> เป็นร้อยโทเองนะคะ งั้นจะสั่งเงินกองคงไม่ไหวแล้วนะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างจัดเต็มไว้หมดแล้วล่ะ เลวร้ายมากครับ มีจะดูบุหรี่เด็กไม่ชอบ <laughs> มีข้อเสนอเรื่องหลายมากเลยนะ ทำไมล่ะ ทำไมต้องเกิดขึ้นด้วย ทาเนียบอกกูสงสารเลยเหี้ยโถ่เอ้ยผมต้องใช้เวลาที่นานที่สุดในตอนคัดเลือกนะ <coughs> ต้องจัดส่งให้ราชาด้วยนะ ครับผม อะไรกันเนี่ย ฉันค้างไว้ขนาดนี้เหรออาทิตย์ที่แล้วนะ จอเวทแบบรู้ฉันไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นงานที่พอจะรับได้รับไม่ใช่ไงล่ะ อะไรเนี่ยเป็นหนังสืองานที่น่ากลัวอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะอย่าใช้ตัวโลกขนาดนั้นหรือไงล่ะ ฉันตรงนี้ตัวคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นางเอกมาแล้วครับลองนางเอกนะ ที่หน้าตาไม่เหมือนมังงะเลยแม้แต่น้อยนะผม ทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะไม่เหมือนเลย ทาเนียก็เสียแต่ทาเนียก็เหมือนอยู่แหละชอบทาเนียชอบอยู่เป็นค่ะ <coughs> มันจะได้รับการมอบหมายให้มาที่นี่เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่ามีแค่ผู้หญิงสองคนน่ะหน้าด้านไม่อายถูกใครถูกใจใช่ไหมนะ โอเคอันนี้ตอนที่5ครับผมกับวิชายุทธศาสตร์ผู้สอนข้อความไว้ ให้เราเร่งมือน่ะ ในเพียง12คนที่ผ่านมาไงมากพอสำหรับกองกำลังแล้วล่ะ ใช้เวลานานแค่ไหนจะได้มาตรฐานนะ แล้วต้องใช้เวลาเพื่อศึกษาและดูมาตรฐานเพียงพอที่จะยอมรับได้กันล่ะ คิดว่านานแค่ไหนล่ะ1 เดือน เหรอ เดือนเดียวเนี่ยนะ ฝึกทหารมันต้องใช้เวลาถึง2 ปีเลยนะ ฉันไม่สน พวกเขารู้ว่างานนี้ไม่ยากลำบากแค่ไหน โอเคครับฝึกอารมณ์มาจักรพรรดิได้เซนอยู่นะฮะตอนนี้คนอยู่สุดๆได้แล้วล่ะ มาจะเป็นแบบนี้แหละเคลียร์ตอนนี้ฮะ มันแค่คิดว่าจะหนีตอนเราฝึกซ้อมไงล่ะ <coughs> แล้วการจะโดนยิงเพราะทอดทิ้งหน้าที่งั้นเหรอ เก่งใจไว้นี่ ไม่ไง แต่แกเฟิร์นแล้วครับ เขารอดงั้นเหรอ ไม่เกี่ยวเชื่อเลย นั่นไม่ใช่มนุษย์แล้วเหรอ ฉันจะลองหนีดูแล้วก็ ผมได้เจอชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าคนตายนะผม <coughs> ไอ้สองตัวที่พูดมันเนี่ย มันเคยแซวตอนคือจอสกี special เว้ยไอตอนที่มันเป็นรูปภาพไอ2D อ่ะนั่นแหละ เป็นรูปภาพแบบ รูปภาพแบบคุยกันเฉยๆอ่ะมันก็แซวทาเดียไม่รู้จะโดนป่ะฮะไอสองคนนั้นแหละ1 เดือนผ่านมาผม เขาต้องทนกับนรกทั้งเป็นทีนี้อึ้งเลยทาเนีย <coughs> บางคนจะไม่ได้กลับมาอีก อำนาจของธนาคารจักรวรรดินั่นแหละคือหน้าที่ของเราที่เด็ก10 ขวบเนี่ย แต่สมองยังกับผู้ใหญ่อายุ50แล้ว นั่นหมายถึงพวกเขาต้องมีชีวิตต่อไปกันล่ะสมองผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่มากอ่ะ ไม่ใช่คนนั้นนะเว้ยดังนั้นจากพระต้องลุกขึ้นสู้ต่อไปนะ ไม่ใช่คนนั้นนะครับ ต้องมือขวาใช่ไหม ยศสารวัตรชาคารภายนอกเกิดขึ้นได้เนี่ยทำไมฉันถึงไปแบบนั้นเนี่ย <coughs> จะไม่เห็นได้เลยหน่วยข่าวสารครับผมบางทีเพราะใช้ท้ายกัน15มากเกินไปตอนฝึกนะ ถ้าถึงการทหารจากการยุทธศาสตร์ เข้าใจแล้วล่ะทางนี้เหนื่อยครับผม ตอนนี้ตอนที่5ตอนที่6แล้วนะผมคำสั่งผู้บัญชาการกองทัพ ออกไปรับสรุปการทำสงครามแล้วทุกคนอันนี้ตอนที่5อยู่ครับตัวทีครับตัวทีครับอันนี้ตอนที่5ครับผมไม่ใช่แค่การสงครามนั่นแหละ อันนี้ตอนที่5อยู่นะครับพวกเขาได้การฝึกมากมาย พวกแกอาจจะยิงพวกเขาได้ หรือฆ่าพวกมันด้วยคาถานะ แต่อย่างนั้นสุภาพบุรุษ ถึงเวลาของพวกเราแล้ว โอเคครับผม ไอ้รูปภาพเมื่อกี้ที่เดินนั่นคือ CGI นะผมเหมือนคล้ายๆของ Berserk อะรูปภาพจะคล้ายๆ Berserk นิดนึง ถ้าสังเกตทหารดีๆนะผมถ้าเล่นกองพันคนจะมาสิ่งนี้ง่ายๆไม่ใช่ Berserk สมัยก่อนนะ Berserk 2016นะ ไอ้ภาพมันเหี้ยมมาก CGI อะคาถาไพ่จอทะลวง ถ้าคุณสังเกตตรงเห็นไหมฮะอันนี้คือ CGI นะผม เขาไม่ได้วาด หน้าตาตัวละครนะเขาใช้หุ่นแบบ CGI มาให้เดินไปเรื่อยนั่นแหละ เขาเรียกว่าแต่ตัวละครที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็วาดตัวละครที่มันหลักๆเท่านั้นนะครับผม เมื่อกี้คือ CGI นะฮะ เขากัดแล้วเจ้าตีนะคะ ร้อยตีเราไม่ป่าเถิดขนาดนี้ไม่สนกฎหมายระหว่างประเทศหรอกนะ เราต้องทำตามกฎหมายนะ แล้วก็เราจะทำลายโรงงานศัตรูและพวกเขาอพยพซะ เสียงนี้ไม่โคตรหานะ ยังหาอยู่เลยไหม <coughs> แย่แย่มันแย่ตัดเลยแย่ อุ้ย สี่แค่สิบห้า แค่สิบห้า แค่แค่ละว่า ที่บ้าน หัว เสียงฮะเหมือนลูกไก่กำมือเลยนะ เอาล่ะทุกคน เราจะมาการทำหน้าที่ภายใต้กฎหมายต่างประเทศนะ ไปทำงานกันเถอะ โอเคครับผมรายกระต่ายครับในนามของพระเจ้าซึ่งบรรดาโทษเขาลงนามในเมืองแม่ เขาจากปฏิหารพระเจ้าบนโลกนี้ ยิงแม่งเลย แม่งเลยเหมือนโดนเลยดีออกเลยอันนี้โดนแม่งเลยอันนี้ยิงแม่งเลย <coughs> เละครับผม ตอนนี้เจ้าโขมุ่งหน้ากลับไปที่กองทัพก่อน อันนี้จบตอนที่5ครับผม ตอนที่6แล้วฮะตอนล่าสุดครับผมกองพันที่2ที่3ได้รับคำสั่งย้าย เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของเบอร์ลิน และฉันก็มุ่งหน้าที่เนินเดนอีกครั้ง เกียรเนินเดนครับผมค่ายฝึกทหารเลยนะจะมีศัตรูระดับสูง 6,500 6 กิโลเมตร 500 เมตรนะครับผมข้างหน้าเป็นกองกำลังอากาศใหญ่ทั้งสองกำลังไปทางด้านหลังค่ะกองกำลังที่2ถึง4เขาตีทางด้านหน้าแล้วข้างหลังจากการด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด จากนั้นเราจะเปิดการโจมตีจากด้านหลังไงล่ะ มาแต่งงานกับพวกนางคือฉันล่อพวกเขานะ <coughs> หรือไม่ต้องรอฉันหรอก จงรู้สึกอิสระที่ชนะพวกเขา ครับ เมื่อกี้พูดเร็วไปนะฮะขออภัยเอาพลังกองกำลังที่1คงระดับความสูง เราจะไปรอบๆแล้วค่อยๆกำจัดกองกำลังหลักครับผม โอเค มาครับผมตอนนี้ โดนยิงครับผม เดี๋ยวผมสำหรับการต่อสู้อย่างประชิดเราขจัดคนหน้าของศัตรู เดี๋ยวครับผม ศัตรูคนตรงนั้นไม่ดีที่ดีกว่าที่คาดไว้นะ อย่าอวดดีล่ะ โอเคครับผม ยิงแล้วครับ หลบได้ครับนี่เทพอะเอ้ยเร็วมาก ศัตรูไม่ธรรมดาครับผม ทำให้พวกเขาถึงแม่นยำตอนนี้สูงขนาดนี้นะ เธอเหมือนว่าจะเป็นตอนเวทของต่างประเทศนะว่าเขาหูรุนแรงกว่าที่คิดนะ เป็นไงทุกคนเพลิดเพลินกับสงครามจริงๆใช่ไหมล่ะ การต่อสู้ที่ดาเกก็เหมือนการฉุดชะเยืองกองเพลิงไงล่ะ ถ้าต้องการให้พวกนายทุ่มเททั้งกายและใจในตอนนี้ฉันกำลังจะจัดเสริมเอง ภูมิใจว่าที่ผ่านมาชีวิตเราจากเหล็กและไฟนะ โอเคครับผม มาแล้วค่ะเขาไปทิ้งระเบิดครับผม ยิ้มโคชั่วแล้วพวกเขาจะจบลงที่นี่สินะ คิดว่าคงทำงานหนักกว่าที่เงินเดือนที่ได้แล้วนะ ไอ้เงินเดือนคงจะได้ว่า200,000ต่อเดือนแล้ว200,000 บาทนะไม่ใช่2เก็บแสบแล้วผมเขาจะพาคอตัวสาวคุณจากสวงสวรรค์ คือโอ้โหยิงกระจายครับผมมีในโลกไหมล่ะที่ไม่ กระสุนปืนแล้วกระจาย นัดเดียวแล้วกระจายไป5-6 ลูก 5-6 นัดเนี่ยเพื่อจะมีในโลกไหมแล้วจะทาเรียไม่ทำได้อย่างเดียวแล้ว <coughs> Mayday Mayday ช่วยด้วยครับ ภาษาทางอาหารนะ Mayday ช่วยด้วยฮะ Mayday Mayday ก็เฮ้ยเฮ้ย original soundtrack กูอยากโหลดกูอยากซื้อมันลงว่าแล้วการโจมตีทางเวทที่เหลือ ฉันจะไปจับนักโทษได้หญิงชั้นใหม่นะ นี่ครับ จะเจอกับ X ตอนนี้จะเจอกับ X ครับผมจะได้ข้อมูลอะไรหน่อยนะ ฉันว่าผ่าสมองพวกเขามาใช้ไม่ได้นะเนี่ยสิ นี่ครับผม เจอกับ X ครั้งที่2ครับครั้งที่3ก็แต่มันยังมีความสุขดีนะ นี่ฮะ ไม่อยากกับซอมบี้นะฮะเรื่องนี้ย่อมอยู่เสียเลือดเสียเนื้อคุณเชื่อมันแบบนั้นนะ สงครามแห่งศาสนาจะลงทัณฑ์ผู้ริเริ่มดูหมิ่น ผู้ริเริ่ม X ฉันรู้ว่าแกกำลังปั่นหัวฉันน่ะ เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ต้องสู้กับคนทั้งโลกอะนะ โอเคครับ นี่โดนยิงเรียบร้อยฮะหัวแตกฮะ โถ่ยฉันจะแตกให้ดูเอง นี่ครับผม คนที่มันถูกส่งสำคัญแนวหน้าเสมอ ตอนนี้สถานการณ์บนหวังเรื่องที่ปลอดภัยบางคนความฝันลมๆแล้งๆนะ โถ่ยผู้ริเริ่ม X มันไม่ใช่ความเข้าใจอดีตระหว่างพันธมิตรกับพันธมิตรกับพันธมิตรคนอื่นที่เข้าไปยุ่ง ฉันจะตรวจสอบพวกมันเอง โอเคครับผม ป๊อปพี่พี่ จบครับ โอเคฮะ เฮ้ยถึงแม้มันจะเป็นตอนพิเศษหรือตอนแยกออกมาก็เถอะนะ แต่ว่า มันเหมือนดูแล้วมันก็ยังเพลินอยู่เว้ย คือดูแบบเฮ้ยกูพูดได้กูยังเพลินอยู่อะไรเงี้ย ตอนต่อไปครับตอนจะสู้ได้อ่าวครับโอเคสวัสดีครับตอนเลยก่อนผมเป็นพาด้าของยูโจเซกิกับตอนที่7ครับผม โอเคครับบ๊ายบายทุกคน <coughs> ไปพักรักษาตัวต่อแล้วไปบาย เดี๋ยวไม่เห็นหน้าผมเดี๋ยวเขาไม่เหงากันไปบายสวัสดีครับ